สวัสดีครับมื้อนี้วันที่สามตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้อยู่ถนน จากอำเภอสารขันนะครับ จะไปสะพานเทพสุดานะครับข้ามไปอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ เอาบริเวณนี้ นะครับกับปีนี้น้ำเขื่อนหลายนะครับผมพาพี่น้องมาเบิง นะครับแหลมโนนวิเศษบ่รู้ว่าจะอ้อมไปได้บ่หรือพาพี่น้องเบิงนะครับ นี่ครับน้ำเขื่อนลำปาวนะครับปีนี้ถือว่าหลายนะครับหลายเลยในรอบ ปีกายกับบ่หลายซ้ำนี่ครับปีกายก็ถือว่าหลายนะครับขึ้นมาสูง นะครับบริเวณนี้แต่ก่อนก็สิเป็น เอาเป็นเดินเป็นหญ้าเป็นหยังครับบ่มีน้ำนะครับแปลว่าปีนี้น้ำถือว่าท่วมสูงนะครับขึ้นมาฮอดพี่ละ นะครับอันนั้นก็สิเป็นอ่าห้องอาหารเชียงเป่าพูนครับห้องอาหารเชียงเป่า เป็นต้นไม้เลี้ยวเห็นอยู่พูนครับท่วมแล้วครับท่วมถือว่าอ้อมมานะครับไป บ่เห็นแล้วครับเกาะเกาะเชียงเป่าถือว่าท่วมนะครับนี่ครับถือว่าท่วมหลายนะครับ นะครับนี่ท่วมหลายเลยนะครับปีนี้ เอานี่ครับนี่ท่วมเรือกำลังออกหาป่าครับ เอาถือว่าเป็น น้ำเขื่อนลำปาวหลายครับปีนี้ท่วม เดี๋ยวที่พาพี่น้องเบิ่งทางแหลมโนนวิเศษนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้อนแสงนะครับผมหันกล้องไปบ่ได้นะครับ อันนี้คือป้ายโฆษณานะครับเด้อเอา อยู่ในกลางน้ำหมดแล้วครับน้ำเขื่อนลำปาวนะครับ
เออเดี๋ยวยาย ยายนี้ให้อยู่
อ้าวขึ้นแล้ว
หาที่ทิ้งถุงขยะ
ครับนี่คือถนนเลียบ อ่าแหลมโนนวิเศษนะครับถือว่าน้ำสูงขนาดเลยครับนี่เด้อ เอานี่ครับนี่กำลังหาลงหาป่าอยู่นี่ครับอืมนะครับถือว่าน้ำสูงนะครับเด้อ เอา เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ้งนะครับ เอาลงเบ็ดหาป่าครับบริเวณนี้นะครับ ถือว่าน้ำขึ้นสูงนะครับ นะครับกำลังลงเบ็ดอยู่แถวนี้แหละครับ น้ำขึ้นสูงมากนะครับอืมเอา นะครับปีนี้นะครับวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเอาถือว่าน้ำขึ้นสูงมากเลยในรอบสี่สิบปีเพิ่นว่านะครับ นะครับปีกายกับบ่สูงกว่านี้ครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยที่นะครับ เกือบสิล้นล้นถนนนะครับอืม เอาเป็นตะเบิงอยู่ครับแหลมโนนวิเศษนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงนะครับเด้อแหลมโนนวิเศษ เขื่อนลำปาว เอามานี่พาเบิงน้ำท่วมครับ เบิงปริมาณน้ำเขื่อนลำปาวที่สูง โอ้นะครับมองสุดสายหูสายตาละสายน้ำนะครับจากเขื่อนลำปาวอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ คนลงเบ็ดครับ ลงเบ็ด เดี๋ยวที่จอดมองนี่นะครับที่ท้ายพี่น้องเบิ่งอีก นะครับ เอานี่แหละครับถือว่าน้ำสูงนะครับปีนี้นะครับอันนี้คือถนนที่รอบ แหลมโนนวิเศษนะครับก็ขึ้นมาสูงไปแล้วครับ ธรรมดาสิบ่ถึงขนาดนี้นะครับเด้อเอาแต่ว่าปีนี้นี่ถือว่าสูงนะครับพี่ครับซอถนนเลยน้ำ นะครับนี่ขึ้นมา ธรรมดาพอดีถมดินครับแต่ว่าน้ำขึ้นมาสูง นะครับนี่ครับถือว่า นะครับมองเห็นภูสิงห์ครับนั่นภูสิงห์นะครับเด้ออำเภอสหัสขันธ์ นะครับเบิ่งอ่างน้ำเขื่อนลำปาวนะครับถือว่าท่วมนะครับเห็นแต่ปลายไม้ทั้งผุนนะครับ อันนั้นเป็นหาดสวนแก้วเลี้ยวไปเห็นแล้วครับน้ำท่วมแล้วหาดสวนแก้ว นะครับปกติเห็นแต่อ่างน้ำใหญ่ๆของเขื่อนลำปาวเนี่ยนะครับนี่เด้อเอาไปด้านนี้ก็ที่ไปแหลมโนนวิเศษครับเดี๋ยวนี้ผมก็อยู่แหลมนี่ครับมองนี่แหลมโนนวิเศษนะครับ นี่ครับเอา ถือว่าน้ำไหลครับ อืมน้ำไหล ไหลอีหลีครับนี่ เอาเดี๋ยวจะซุ่มให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หาดสวนแก้วนะครับนี่หาดสวนแก้วเห็นแต่ปลายไม้เลยครับนี่ บริเวณหาดสวนแก้วนะครับนี่ เอาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้ำท่วมแล้วครับปีนี้ นะครับ ฝนบ่ตกครับมื้อนี้เอาท้องฟ้า แจ้งสว่างอืมเอา เดี๋ยวที่พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยนะครับอีนี่จุดหนึ่งนะครับจุดควันที่ถึงแหลมนะครับ เอาบริเวณนี้ก็ถือว่าหลายนะครับ เอายังอยู่แหลมโนนวิเศษนะครับเด้อนี่เอาพอพี่น้องนั่งรถเบิ่งแหน่ทายแหน่นะครับสลับกันไป เอานี่ครับถือว่า น้ำหลายแล้วพาพี่น้องก็เบิ่งน้ำครับมื้อนี้ หลายอีหลีครับอืมหลายอีหลีปีนี้นะครับ มื้อนี้วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด้อ อ่านี่บริเวณ แหลมโนนวิเศษนี่บ่ต้องนั่นแหละครับท่วมหมดแล้วนี่ครับท่วมหมดแล้ว เอาบ่เหลือแล้วนี่ครับเอานี่นี่ นะครับ เอาบริเวณ ของน้ำแหลมโนนวิเศษ นะครับที่จอดเบิ่งแหลมโนนวิเศษมองนี่จักน้อยนะครับจักน้อยจักน้อย นะครับ เอาพาพี่น้องลงมาเบิ่งบริเวณแหลมโนนวิเศษจักหน่อยครับว่าท่วมหลายขนาดใด ผู้เฝ้าห้องน้ำบ่นี่ เอาพี่เด้อครับเด้อบริเวณน้ำท่วมนะครับ บริเวณน้ำท่วม นี่ครับแหลมโนนวิเศษนะครับ เพิ่นเฮ็ดคู่เขื่อนใหม่ อืม เพิ่นเฮ็ดคู่เขื่อนใหม่โอ้หมาหลายเลยครับนี่เด้อมา มา โอ้ มาอยู่นี่ตัวนี้ครับหมาน้ำท่วมเอานี่ครับปู้นะครับนี่เด้อถือว่าท่วมหลายขนาดเลยนี่นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณเดินที่คนลงไปจอดรถนั่งเลยครับเวลา เอาหนาแล้งหนาสงกรานต์นะครับที่ลงไปเล่นอยู่นี่ละนี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเบิ่งท่วมสูงซ้ำใดได้ครับนี่คือบริเวณแหลมโนนวิเศษนะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่นะครับ เอาสิเห็นเรือนะครับเรือจอดอยู่ป่าไม้ต้นไม้นี่ละ ปูนครับศาลาแดงๆนะครับอยู่กลางน้ำอยู่กลางน้ำนะครับศาลาแดงๆ เอาถือว่า น้ำไหลลีครับเขื่อนลำปาวปีนี้ เมื่อนี้วันที่สามตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนครตะลอนทัวร์พาพี่น้องมาอัปเดตเบื้องน้ำท่วม นะครับแหลมโนนวิเศษครับบริเวณนี้นะครับ เขื่อนลำปาวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฟังนี่นะครับข้ามไปพุ่นก็จะเป็นหนองกรุงศรี เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบื้องสะพานเทพสุดาว่าน้ำกับสะพานเทพสุดาเนี่ยหลายซ้ำไหนนะครับ เอานี่ครับอันนี้ก็อยู่นี่นะครับนี่เป็นสุนัข เอาอยู่น้ำท่วมสิมาอยู่บริเวณนี้นะครับหลายตัวเลยครับเด้อ มันได้กินเขาวุ้นี่ <laughs> นะครับนี่นะครับเอา โอ้ถือว่าหลายนะครับน้ำปีนี้ นี่ครับ เอาเพิ่นสั่ง ไม่ไม่อยู่ครับนี่เด้อเอาพอดีน้ำท่วมขึ้นมา บริเวณนี้เป็นบริเวณที่คนนั่งนะครับนี่ต้นไม้ต้นกระถินนรงค์สูงๆนี่เอารถไปจอดแล้วก็นั่งชมเขื่อนลำปาวแต่ว่าบาดนี้ลงไปบ่ได้แล้ว น้ำท่วมนะครับ ท่วมหลายอีหลีครับท่วมหลายอีหลี ชึบโอ้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับอยู่ทั้งเทิงถือว่าสูง แต่ว่าบริเวณน้ำสันน้ำนี่ครับเพิ่นสร้างใหม่ๆอยู่นี่ อืมอ๋อนะครับนี่เป็นสวนที่เพิ่นปลูกต้นไม้ นะครับ เอาปริมาณน้ำถือว่าหลายเลยครับถือว่าสูงนะครับเด้อคุณอ่ะ เอาพาพี่น้องเบิ้งนะครับอัปเดต น้ำเขื่อนลำปาวปีนี้ นะครับถือว่าหลายอีหลีครับนี่เด้อเอาสูงเลยนี่ ชึบนี่นะครับบริเวณแหลมโนนวิเศษท่วมหมดนะครับ
เขาลือเขาลันดังสนั่นทั่วโลกาว่าสาวเล่บ้านนาน้องกันดานั้นงามกว่าไผ เพลงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจ เพลงข้าวยกย่องว่าสาวเล่นั้นงามบาดใจบอกว่า
เอายังพาพี่น้องอยู่ที่แหลมโนนวิเศษนะครับเด้อเมื่อกี้นี่เบิ่งมองจุดน้ำท่วมคักๆแล้วอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับสีสางใหม่
มีมีสามหม่อง
อืม
โอ้
เบิ่งด้านของแพครับบัดนี้เอาเบิ่งด้านของแพบัดนี้พุ่นน่ะ อืมแต่ว่าแพนี่สิบ่เป็นหยังครับเพราะว่า
มีแต่หลังคา
น้ำสูงแพก็สิลอยขึ้นมานํนะครับจังซี่เด้อจังที่เห็นนี่ล่ะ เอา นี่ครับคือแพอาหารพี่น้องก็สามารถมากินได้คือเก่าครับ น้ำสูงเท่าไรแพก็แห้งขึ้นสูงอืมครับบ่จมเลยครับเด้อเพราะว่าแพสิลอยน้ำ เอานี่ครับ เอายังต้อนรับพี่น้องด้วยครับแพอาหารนี่เอานี่แหละครับ น้ำขึ้นมาก็ขึ้นมาน้ำ น้ำเอาถือว่าบ่ได้กระทบ อีหยังนะครับ นี่คือถนนรอบแหลมโนนวิเศษ
ที่ มีที่แค่แค่มีสุขอย่างเดียว
นะครับ นี่นะครับนะครับแพนี่บริการคือเก่าเด้อนี่เอานี่ แพวรันพรนะครับนี่เอา นี่แหละครับน้ำท่วมสูงซ้ำใด เอาพี่น้องเบิ่งเอาวีถนนนะครับนั่นคือแพ ธรรมดาแล้วสิได้ลงไปในแพพุ่นละครับ กลางๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ น้ำขึ้นสูงนะครับ กูดเดย์นะครับอันนี้กูดเดย์ เอา เอาไปได้บ่ละบาทนี่ นี่นะครับแพได้ครับดื้อ เอาน้ำแค่บางๆไปได้อยู่บ่ละติงไหน ไอ้ติ๊ก ไปได้อยู่บ่ติ๊ก
ฮะ
พูดไหม
ไม่เห็นเดี๋ยวรถคันอื่นไป บ่ได้ก็เลี้ยวคือเพิ่นน่ะล่ะไป
เดี๋ยวได้เบิ่งก่อน
เออไปเบิ่งซะก่อน ไปเลี้ยวคือเพิ่นน่ะล่ะไป เลี้ยวกลับได้อยู่มีที่เลี้ยวอยู่ โอ้ก็จะพาลูกพาหลานมา มาบักหำมาเล่นมา
เอาคือเห็นรถแลนอยู่ใต้อยู่
บางที่โอมากินแท้
เขาไปได้อยู่บ่ติอ่านป้ายนี่กันนะ
มันมีทางขึ้นไปเด้เขาก็เลี้ยวลงมา
โปรด ระวังน้ำท่วม
บ่ เลี้ยวไปมองจอดนะแม่แล้วก็ลงมานะแม่ท้ายหันแล้วก็ลงมา
โอ้ยเปิดเพลงอยู่ใส่นอกบัดนี้ใส่ได้บ่ละบัดนี้
นี่แหล้วจอดอยู่นี่ ตอนพูดอาจจะบ่ได้ยินเสียงก็ได้ ไปเลี้ยว
เอานี่ครับ
เหมือนแล้วก็ลงมา
น้ำท่วมด้วยครับด้วยนี่เอาหนทางน้ำท่วมแล้วนี่
บิวบอสดูน้ำท่วมเลย
เอานี่น้ำเข้าไปในป่าเลยครับนี่ เอานี่เข้าไปในป่าเลยรถขึ้นหลายแต่เทิงนี่บานนี่
เออ ไม่มีที่จอด
โอ
อืม้
รถหลายขนาดเลย เอาขึ้นไปน้ำเพิ่นกันน่านี่
โอ้ยเป็นตลาดแล้ว
ขึ้นยังไงล่ะเฮ้ย
รถมันจะขึ้นบ่ได้เลย
เพิ่นเป็นตลาดบ่ มีรถหลังบ่
เออ อาจจะลงมา